ทักทายยามสายๆกับ ช่องบ่าวสาเกตนะครับ มาเบิ่งพี่น้อง กะหล่ำ กำลังจะเริ่มห่อแล้วครับ ก็อยู่ครอบครัวผมเนี่ยแหละครับ งามเนาะครับเนาะปลูกแบงสิแล้วก็งามดีพี่น้อง กำลังจะเริ่มห่อแล้วครับ ส่วนใหญ่อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะช่วงนี่แหละครับช่วงเดือน ธันวา มกราเนี่ยจะปลูกแนวอยู่แนวกินแหละครับ อยู่เรือนผมก็ปลูกกะหล่ำเนาะครับเนาะ ปลูกกะหล่ำปลูกผักกาดล่ะครับ พาพี่น้องมาเลาะสวน ลดรายจ่ายกับครอบครัวล่ะครับส่วนใหญ่จะปลูกกันแทบจะทุกหลังคาเรือนล่ะครับ ปลูกผักบัวปลูกกะหล่ำ ผักคะน้าผักชีหอมผักชีลาว ปลูกไว้แต่กินเนาะครับเนาะ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับปลูกแนวจั่งซี้มันก็ทำให้ ลดรายจ่ายแต่ละครอบครัว ถ้าเรามีแต่บ่ได้ปลูกหยังโอ้ยมีแต่หาซื้อซื้ออย่างเดียวซื้ออย่างเดียวโอ้พี่น้องเอ้ย คิดเบิ่งเด้อสิบบาทนี่ ผักบัวได้น้อยน้อยผักชีมันน่ะ ถ้าเราปลูกจั่งซี้มันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเนาะ กะหล่ำจั่งซี้ พาพี่น้องเลาะเบิ่งสวนนะครับ กำลังจะเริ่มห่อแล้ว ฝั่งทางนี้ก็ คะน้าครับ เอิ้น กะหล่ำดอกครับพี่น้อง ผมละว่าแต่คะน้าเนาะครับเนาะ ส่วนใหญ่จะแทบจะทุกหลังคาเรือนนะครับปลูกแนวอยู่แนวกินช่วงนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็ บักถั่วครับปลูกส่ำนี้ก็โอ้ได้กิน ได้กินหลายเดือนเลยครับปลูกส่ำนี้ นะครับหน่วยกำลังนี่ ทางนั้นก็กินมา ได้สิได้เป็นเดือนแล้วนะครับเนาะ บักถั่วเนี่ยแต่ก็ยังออกอยู่ครับนี่ ถ้าเรารดน้ำอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ นี่แหละครับวิถีชีวิตอีสานส่วนใหญ่จะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้วข้าวแล้วน้ำก็ปลูกแนวอยู่แนวกิน มันก็ดีอย่างหนึ่งแหล้วเนาะครับเนาะ เราก็มีแต่หน้าที่ถ้าอยากกินเนื้อเราก็ยังได้ซื้อ ยามนั้นผักเราก็มาเอาอยู่สวน แนวอยู่แนวกินเราก็มาเอาอยู่สวนนะครับเนาะมันก็ลดได้หลายดีเด้อพี่น้องเอ้ย เนื้อที่นี่บ่ให้ว่างเลยพี่น้องจะปลูกแนวอยู่แนวกิน ปลูกไว้ท่ากินล่ะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนจะเป็นแบบนี้แหละครับ อีสานบ้านเฮาปลูกแนวอยู่แนวกิน ช่วงจั่งซี้นะครับเนาะ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ซุมื้อ น้ำประปามันก็มีใช้นะครับเนาะ น้ำประปาก็บ่ขาด บ่ขาดแคลนนะครับ มันก็ทำให้เฮาได้ปลูกอยู่ปลูกกินได้อยู่ตลอดนะครับเนาะ ถ้าเฮามีเนื้อที่ ส่วนใหญ่จะเป็นจั่งซี้แหละครับ ปลูกไว้ท่าอยู่ท่ากินครับ กำลังเริ่มห่อพี่น้อง เปิดหัวเด้ครับมื้อนี้ โซนทางพู้นก็เนื้อที่ตรงไหนว่างๆปลูกหมดนะครับ ส่วนใหญ่จะปลูกจั่งซี้ซุครอบครัวล่ะครับ ปลูกไว้ท่าอยู่ท่ากิน โอ้ ฝั่งทางพี้ห่อแล้วพี่น้อง หัวใหญ่แล้วส่ำนี้ก็ได้ ปลอดสารพิษครับ บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนี่ครับ กินแบบสบายใจ ว่าบ่ได้ฉีดยาฆ่าอิหยังนะครับเนาะ ส่วนมากก็ใส่ปุ๋ยคอกเราเนี่ยครับ ส่วนในที่ก็บักเขือครับนี่ อืม หน่วยครับ ดกดกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปลูกอยู่ปลูกกินลดรายจ่ายได้หลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา ปลูกไว้ท่าอยู่ท่ากิน กินก็กินแบบสบายใจเด้ครับ ว่ากินแบบบ่ได้กังวลว่าจะมีสารพิษ เพราะว่าปลอดสารครับ กินแบบสบายใจ เนื้อที่แต่ละครอบครัวนะครับเนาะ หลังบ้านจะปลูกแนวอยู่แนวกินแบบนี้ แทบจะทุกหลังคาเรือนล่ะครับ ลดรายจ่าย กินแบบสบายใจ ผักปลอดสารพิษพี่น้อง